ก็สวัสดีชาว One Punch Man กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมสวัสดากันอีกเช่นเคยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านเติมเกม CookieLand Shop บริการการเติมเกม One Punch Man และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถูกกว่าเติมเองสะดวกปลอดภัยเพราะร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กันในสายฟรี EP ที่ 4 ในเซิร์ฟเวอร์ 666 กันนั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเป็นช่วงอยากโดนตบนั่นเองนะครับ เป็นการที่เราจะไปตบกับคนดูนั่นเองนะครับ หรือว่าให้คนดูตบก็ไม่รู้นะครับ แต่สำหรับผมคือถ้าเราเป็นสายฟรีนี่ถ้าตบคนได้นี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ แต่ถ้าเราโดนตบนี่ก็ถือว่า ชิวๆแล้วกันนะ เพราะว่าเราเป็นสายฟรีนะครับ แต่ก่อนที่เราไปตบคนนะครับ หรือว่าเข้าสู่ช่วงอยากโดนตบนะครับ มาอัปเดตทีมเล็กน้อยกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมสายฟรีนะเลเวล 47 นั่นเองนะครับ ค่าพลังอยู่ที่ 200,000 อันดับจะอยู่ที่ 586 นั่นเองนะครับ ส่วนตัวละครสุดแข็งก็โอ้โห อะไรครับเนี่ย ตัว UR เต็มเซิร์ฟเลยนะ เข้าสู่วันที่ 9 แล้วนะครับ ก็น่าจะแบบมีตัว UR 3-4 ตัวกันแล้วนะสำหรับสายเติมนะครับ ส่วนกิวก็อยู่กิวตอง 6 นะครับ กิวอันดับ 8 นะครับ ใครอยากเล่นด้วยกันก็เข้ามาได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวละครของเรานะครับ ตัวละครก็วันนี้มี ตัวม่วง 10 ใบนะครับ ผมไปสุ่มหลังคลิปมาแล้วนะครับ แต่โอ้โหไม่ได้ตัวอะไรเลยนะครับ ทุกคนสุ่มไป 40 ใบนะ ID ดวงเกลือยังไงก็เป็น ID ดวงเกลืออยู่วันยังค่ำนะ 40 ใบไม่มีทองเลยนะครับ สุ่มโลแรกที่วันที่ 1 เราก็ได้ดวงบอกไปแล้วนะ ถ้าใครที่ได้ โจซีนี่มีโอกาสดวงดีนะ ID นั้นนะ ส่วนผมได้ดวงตั้งแต่วันแรกก็เป็น ID ดวงเกลือไป ก็เลยเกลือมากๆ แต่ยังดีนะที่มีซอมบี้แมนอยู่นะครับ ทีมเราก็จะเป็นประมาณนี้นะ จัดตัว พร้อมไปดวลกับ คนดูเลยนะ ก็คือเอาเจนอสที่มีไม่ดับ 1 ครั้งนะครับ ซอมบี้แมนมีตายเกิดอยู่ 3-4 ครั้งนะครับ แล้วก็ปู่บอมมีไม่ยอท้อ1ครั้งนะครับ นอกนั้นก็เป็นโซนิกตัว damage หลักนะฟุบุกิก็เป็นตัวสายพลังนะครับ ที่เรายังขาดอยากได้มาอยู่ก็คือตัวเปลี่ยนบิทคิงกับฟุบุกินี่แหละนะครับ นอกนั้นก็ปั้นยาวๆได้อยู่นะครับ รอตัว UR ได้อยู่นะ ก็ประมาณนี้ครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ส่วนอุปกรณ์นะ เรายังไม่ครบนะ เพราะว่าเวลยังไม่ 50 นะ ถ้า 50 นี่คือน่าจะมีป๋องม่วงได้ง่ายกว่านี้นะ ตอนนี้ก็คือใส่ประมาณนี้นะ ผมถอดความเร็วไป 1 ชิ้นนะ เพราะว่ามันสับ ตัว ฝั่งตรงข้ามไม่ตายนะมันก็เลยแบบต้องใส่ของม่วงหน่อยนะ ประมาณนี้ครับ <coughs> ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่อยากดวลกับคนดูก็คือผมทำภารกิจของเกลวินนะครับตรงนี้อยู่นะผมก็เลยยังไม่ได้ย่อยอาวุธเฉพาะ3ดาวของปู่บอมนะแต่ว่าเรามีเพชร พร้อมย่อยอยู่แต่ผมเสียดายกลัวไม่ทันปู่บอมเอ้ยไม่ทันตัวดำนะตัวดำจะไปวันพรุ่งนี้นะครับตอนนี้เหลืออีก15ใบผมคิดว่าน่าจะทันอยู่นะก็รอดูกันนะก็คือได้ตัวดำวันแรกได้ปู่บอมได้ตัวดำกลางเดือนด้วยก็คือชิวๆนะสำหรับสายฟรีที่ผมเล่นนะแต่ว่าข้อเสียคือเลเวลมันจะช้าหน่อยนะครับก็โอ้โหเสียดายอยู่นะเพราะว่าตรงนี้เราก็ไม่ได้นะ ตรงไหนวะนี่นะครับ กิจกรรมเกลวินนะครับกิจกรรมเกลวินตรงนี้เราไม่ได้นะทุกคน ตรงนี้เหลืออีก97นะคงจะต้อง รอดูนะไม่อาจจะไม่ได้ก็ได้นะทุกคนเพราะว่าผมเพิ่งปลด <laughs> โอเคนะครับ <coughs> มาลุยกันเลยดีกว่าครับวันนี้นะเรามีอยู่3คนนะครับก็คือโตเซอร์นะอยากให้ผมตบตั้งนานแล้วแหละนะครับก็ยังไม่ได้ตบสักทีนะมาคนแรกนะครับ <coughs> โตเซอร์นะครับมีแค่เจนอสตัวเดียวนะเขาบอกว่าใส่แค่นี้พอนะครับก็ตบผมได้แล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่เรามีปูบอมนะเราน่าจะยืนไหวอยู่นะครับ <coughs> มาดูกันภาคมันๆของผมได้เลยครับทุกคนเข้าสู่เกมที่1นะครับจังหวะนี้มูเมงไรเดอร์ buff ให้เจนอสแต่เราขอสับไปที่แถวหลังเกโลเกโลไลจุดก่อนแล้วก็ระเบิดปืนจักรกลของโตเซอร์ยิงมาอาวุธเฉพาะ3ดาวด้วย 84,000นะครับโอ้โหคอปูบอมก็เอาไม่อยู่แต่ขอระเบิดปืนจักรกลคืนกลับไปแล้วกันนะครับ30,000เหลือแค่เจนอสตัวเดียวผมว่าผมไหวอยู่นะแล้วก็ซอมบี้แมนสะบั้นแคนฮิวเลือดขึ้นมานิดหน่อยนะนิดหน่อย ตีธรรมดาไปก่อนครับเข้าสู่ turn ที่2ครับมูเมงเขาได้จังหวะ buff มาอีกหนึ่งที ถ้าเรายืนไหวเราชนะนะเกมนี้นะครับสับไปที่มูเมงไรเดอร์ก่อนแล้วเขาระเบิดปืนจักรกลยิงมาโซนิกจะยืนไหวหรือเปล่า 48,000 นะโซนิกยังยืนไหวโอเคนะครับจังหวะนี้เราได้สวนกลับไป 27,000 นะครับแล้วก็ซอมบี้แมนตีธรรมดาติดกระดูกหักไปปูบอมตีธรรมดาจังหวะนี้ฝั่งเจนอสของเขานะติดกระดูกหักก็โดนโซนิกสับไปเรียบร้อยครับ เกมแรกชิวๆนะครับตบโตเซอร์ได้นะแต่ว่าเขามีแค่เจนอสตัวเดียวนะครับดูถูกดูแคลนสายฟรีอย่างเราเกินไปแล้วนะคนที่2นะครับอสูรกายนะครับบอกว่าตบผมออกคลิปหน่อยนะครับทีมมีแต่แทงนะครับเลเวลเท่ากันเลยนะ47พลังเขาเยอะกว่านิดหน่อยนะพลังเรา 200,000 นะครับพลังเขา 240,000 นะครับดูตัวละครหน่อยแล้วกันนะครับ โกเกสึซูเปอร์ลอยดักชายแล้วก็ปู่บอมเจนอสนะครับจังหวะนี้ขอตบเลยแล้วกันนะมา ลุยกันเลยครับเกมที่2นะครับเจอกับอสูรกายนั่นเองนะครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้โซนิกเราสับไปที่ซูเปอร์ลอยทักชายนะครับน่าจะติดไม่ยอท้อแล้วเขามิเทดุมาทุ่มมาจังหวะนี้นะครับ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเอาตัวแทงมาจับทุ่มอย่างนี้นะครับแต่ว่าน่าจะเสียเวลาไปหน่อยนึงนะเพราะว่า ตัวเขาไม่มีตัว damage จริงๆนะ ส่วนเราก็ไม่มีเหมือนกันนะ เรามีแค่เจนอสกับโซนิกเท่านั้นนะ จังหวะนี้ครับ ระเบิดปืนจักรกลหนึ่งที <coughs> โอเคนะครับ แล้วจังหวะนี้ครับบิทคิงขวนไปที่โซนิกนะครับ ติดกระดูกหักไป มา ปู่บอมตีธรรมดาครับ จังหวะนี้มีแต่แทงล้วนๆ damage ไม่มีครับ ก็เลยยืนกันนานๆหน่อยนะ โอเค เข้าสู่ turn ที่2นะครับ เราน่าจะสับ ซูเปอร์ลอยดักชายตายไปจังหวะนี้นะครับ สับไปเรียบร้อยครับ หายไปหนึ่งตัวสำหรับพี่ดำนะครับ แล้วเขาสับมาที่เจนอสของเรานะครับ ติดไม่ดับไหมเรียบร้อยครับ ติดไม่ดับไม่ดิ้นไปนะครับ แล้วก็ทัตสึมากิฟุยุไคเคียเต้มา ตีกระดูกหัก2ตัวครับ แล้วโล่เราหายแล้วจังหวะนี้เจนอสของเขายิงขึ้นกลับมานะครับ 150,000ถือว่าแรงอยู่นะ เอาจังหวะนี้บิสคิงขอข่วนไปอีกหนึ่งทีนะครับสำหรับโซนิกนะ โอเคแล้วเจนอสระเบิดปืนจากกลอีกหนึ่งทีครับ 99,000 แล้วก็ข่วนไปที่โซนิกครับ เลือดของโซนิกลดลงเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าบิสคิงเราก็จะตายเหมือนกันครับจังหวะนี้ แล้วก็ทีซอมบี้แมนนะไม่มี ulti ก็ ตีกระดูกหักสีแดงไปนะครับ มาเข้าสู่ turn ที่3นะครับ ทีมมีแต่แท้งก็ประมาณนี้ครับ ทีมยื้อหน่อยนะจังหวะนี้เขาสับไปที่ เจนอสหน่อยครับหนึ่งที แต่ว่าติดไม่ดับไม่ติดไม่ดับว่ะ <laughs> เฮ้ย แล้วเจนอสเราตายไปแล้วด้วยนะครับ จังหวะนี้ฟูยุไคเคียเต้อีกหนึ่งทีสำหรับอสูรกายนะครับ ตัวเรานี่เหลือ5ตัวฝั่งเขาก็เหลือ5นะ แต่จังหวะนี้ครับบิสคิงขอข่วนไปหน่อยแล้วกันหนึ่งที มา ซอมบี้แมน ซอมบี้แมนมีลูกไฟอยู่นะ เราขอฮิวเลือดขึ้นมา นิดๆหน่อยๆให้กับบิสคิงหน่อยปุ๊บขึ้นมานิดนึงนะโอ้โห ถ้ามี บวกอาวุธ item เฉพาะสัก2ดาวก็น่าจะฮิวเพิ่มขึ้นมาอยู่นะ เสียดายนะ ตอนนี้คือเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะสับไปที่ซอมบี้เอ้ยเจนอสติดไม่ดับว่ะทุกคน แล้วเรายังมีซอมบี้แมนน่าจะไหวนะผมว่าน่าจะไหวนะ แล้ว ฟูยิกิเอ้ยทัตสึมากิครับ จังหวะนี้บิสคิงหายไปแล้ว1ตัวว่ะ ขอระเบิดปืนจักรกลจากอสูรกาย 70,000 damage ครับ จังหวะนี้ แล้วโกเกสึตีธรรมดามาติดกระดูกหักสีทองไปนะครับ ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาสะบั้นแขนไปหนึ่งที ทีมยื้อมากครับ มาเข้าสู่ turn ที่5แล้ว น่าจะ turn ที่10ได้มั้ง <laughs> จังหวะนี้ ฝังสีเงาเหลาสีทิศไปที่เจนอสครับ เรียบร้อยนะครับเหลือแค่4ตัวฝั่งเราก็เหลือ4ตัวเหมือนกันนะครับ แต่เรามีซอมบี้แมนนะครับคอยรับเท้าโซนิกอยู่นะ โอเค น่าจะยืนไหวอยู่แล้วโกเกสึต่อยมานะครับโอ้โห เขาต่อยมาแล้วเขาเพิ่มเลือดได้ด้วยนะแล้วซอมบี้แมนลุกขึ้นมาสะบั้นแคนฮิวเลือดมานิดหน่อยนะครับจังหวะนี้ปูบอม พายุเหล็กหมัดเหล็กพายุอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค เข้าสู่ turn ที่6นะครับ เราจะสับไปที่ปู่บอมแล้วนะครับ ทุกคนติดไม่ย่อท้อไป1ที แล้วเขาก็สับมาซอมบี้แมนอีก1ครั้งนะครับ เรายังเหลือตายเกิดอยู่อีกประมาณ1ทีนะสำหรับซอมบี้แมนเขาฟูยุไคเคเต้มาอีก1รอบครับ เอาโซนิกเราไม่ลงหรอกนะ แค่นี้นะ แล้วเราลุกขึ้นมาสะบันแขนหิวเลือดขึ้นมา1ทีนะ ถึงจะเอาซอมบี้แมนเราลงแต่เราก็ยังมีปู่บอมอยู่นะ แล้วสับไปที่ปู่บอมติดไม่ย่อท้อเอ้ยเมื่อกี้ไม่ติดเหรอ เมื่อกี้นึกว่าติดไปแล้วนะ แล้วปู่บอมเขาจะอึดถึกทนไปไหนวะ โอ้โหโซนิกถึงบอกนะว่าใส่ของม่วงไปยังสับเจนอสของคุณอสุรกายไม่ตายเลยนะทุกคน มันต้องสับถึง3ครั้งเลยนะ โซนิกต้องสับถึง3ครั้งเลยถึงจะตายนะ เกมนี้น่าจะจบที่10 turn นะทุกคนบอกเลยนะ แล้วขอสับไปที่ ปู่บอมอีกหนึ่งทีนะครับ เกมนี้ใครเล่นใครเป็นคนเล่นคนนั้นชนะนะครับ ติ๊กไปที่โซนิกเลย นะ ติ๊กไปที่โซนิกเลย แล้วก็กดข้ามหนึ่งทีครับ มาโอ้โหแพ้เฉย เราข้อเสียคือสับเจนอสไม่ตายในหนึ่งทีนะ มันก็เลยต้องสับ3ทีกว่าจะตายนะ สับทีแรกไม่ตายนะ สับครั้งที่2ติดไม่ดับ สับที่3ก็ตายนะ มันเสียเวลานะ ถ้าแบบโซนิกเราแรงกว่านี้ก็น่าจะดีนะทุกคนก็คือยังอยู่ในช่วงฟาร์มอยู่นั่นเองนะครับ เราก็ไม่อยากใช้เพชรมารี ทำไอเทมเฉพาะด้วยนะครับ อย่างที่ผมเปิดให้ดูนะ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่นะครับ บอกเลยจัดหนักจัดเต็มกว่านี้แน่นอนนะครับ คนสุดท้ายนะครับทิโนกุนะครับ มา ดูกันกดไปเลยนะครับ คนสุดท้ายนะครับ หวังว่าจะไหวนะ น่าจะไหวนะ เพราะว่าเรา อุ้ย แต่ว่าเขามีโจซีว่ะทุกคน โจซีแล้วก็มีคิงด้วยนะบล็อกลูกไฟจังหวะนี้เราขอสับไปที่เจนอสแล้วก็ยังไม่ติดไม่ดับอีกนะ ดูนะครับทุกคน โซนิกมันสับไม่ตายนะ โซนิกสับเจนอสไม่ตาย แล้วเขาแรงกว่าเยอะเลยนะ ดูครับทุกคน แล้วเจนอสเรายิงไป ปึ้มไปจังหวะนี้200,000 damage ยังยืนเฉย เอ้ยติดไม่ดับแล้วตีธรรมดามาครับ โอเคอยู่นะครับ โอเคอยู่ ยังมีเจนอสที่คอยแบบทำ damage รองให้เราอยู่นะ จังหวะนี้ครับ อยากได้ตัว SSR สักหนึ่งตัว SSR บวกสักหนึ่งตัวจังเลย <laughs> ไว้มาทำคลิปตบกับคนดูนะ แต่ตอนนี้ดวงเกลือเกินนะ turn ที่2ครับสับไปที่เจนอสอีกหนึ่งทีนะ ฝั่งเราก็หายไปแล้วนะสำหรับปู่บอม โอเค โจซีชาร์จพลังมาติดสนามพลังนะครับ แรงอยู่นะ ผมบอกเลยนะโจซีนี่แรงอยู่นะ ถ้าปั้นดีๆนะ แล้วคิงตีติดบทขยี้ด้วยครับ จังหวะนี้เจนอส ยิงมาเท่าไหร่ 160,000 damage แต่มันไม่ค่อยเข้า มันทำให้แค่โล่หาย แต่เลือดเขายังเต็มอยู่นะครับ มันก็เลยแบบ ผ่านมา10วันนี่คือเจนอสเริ่มจะไร้ประโยชน์จริง ๆ แล้วนะครับ ก็เหมือนเซิร์ฟก่อนทั่ว ๆ ไป แต่โซนิกเขาก็สับซอมบี้แมนเราไม่ตายนะ แล้วจังหวะนี้สับราชาใต้ดินหายอยู่นะ ถือว่าได้อยู่ แต่จังหวะนี้นะครับโซนิกเราจะยืนไหวไหมเพราะว่าโจซีก็แรงเหมือนกันนะทุกคนติดบทขยี้ไปด้วยนะ จังหวะนี้เจนอส ยิงมาอีกหนึ่งทีนะครับ120,000นะครับคิงเราก็ คิงฝั่งตรงข้ามนะครับเรียบร้อยครับโดนสะบันแขนตายไปนะครับฟูบุกิเราก็ตายครับ3-3กับ turn ที่4นะครับแล้วก็สับมาที่ ซอมบี้แมนของเรานะ แล้วเราก็สับไปที่ปูบอมติดไม่ย่อท้อครับ จังหวะนี้เห็นชัดๆว่าติดไม่ย่อท้อรอบต่อไปน่าจะตายนะครับ โอเค ขอแค่โซนิกของเรายืนให้ไหวก็พอแล้วปูบอมตายไหมตายไหมไม่ตายนะทุกคนมันยิงเบามากเลยนะครับ สำหรับเจนฮอตนะ โอเคนะครับ เข้าสู่ turn ที่5มาดูกัน สับไปที่ซอมบี้แมน แล้ว <coughs> โซนิกเราสับไปที่ปูบอมเรียบร้อยครับ น่าจะไหวอยู่นะ น่าจะไหวหรือเปล่าหรือเปล่า <laughs> เสียวตรงไอ้โจซีนี่แหละนะครับทุกคน มัน damage มันต่อเนื่องแล้วมันแรงด้วย <laughs> แล้วตีไปนะครับ เราขอสับไปที่โซนิกก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> คลิปคนไหนคนนั้นได้เล่นนะทุกคน ขอกดมือหนึ่งทีครับ สับไปที่โซนิกครับเรียบร้อยครับ น่าจะชนะครับ โอเคนะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ตบไปสัก3คนก่อนนะครับ รอ EP ต่อไปได้เลยนะครับ ขอปั้นอีกสักเล็กน้อยก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าตรงพวก การ์ดพิเศษนี่พวกไอเทมเฉพาะ2ดาวตาเฉพาะ2ดาวนี่คือยังไม่ได้ใส่ให้ใครเลยนะ เพราะว่าเราเอามาทำภารกิจของเกวินนะครับ ก็เลยใส่ให้ปูบอม ไม่งั้นมันจะแรงกว่านี้นะโซนิกไอเทมเฉพาะ2ดาวก็น่าจะแรงกว่านี้นะครับ แล้วก็เจนอสอย่างนี้นะ มันน่าจะยิงแรงกว่านี้บิสคิงอย่างนี้นะ มันน่าจะยืนไหว โอเค ก็พอไหวอยู่นะ ตบไป3คนนะครับ ชนะ2นะครับ แล้วก็แพ้ไป1นะ แพ้คุณอสุรกายนะ เพราะว่าเจนอสเขานี่คือ อึดถึกทนมากเลยนะ ทีมเขาทีมถึกนะครับ แล้วก็มีโซนิกนะครับ ถึงโอ้โหของม่วงเยอะกว่าเราเยอะด้วยนะทุกคน โอ้โห โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วนะครับ ทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ